ถวายครับถวายครับ ขยับหลบก่อนครับหลบครับหลบครับ
ลงจากผ้าเลยลงจากผ้า ลงจากผ้า ผ้าปูพื้นอ่ะ ออกจากผ้า
จับก่อนครับจับของก่อนจับของก่อนครับจับ
จับของจับของถวาย
ให้จับครับ วางของแล้วมือออกเลยครับวางของแล้วมือออกเลย มือออกครับพี่มือออกเลยครับ ลงข้างเลยครับลงข้างเลยครับ
ตามครับ
ไม่จับมากนะครับ ไม่จับมา
เป็นหนังสือใช่ไหมพี่
ยกน้ำรอหลวงตาเลยนะครับ
จับน้ำให้เด้อนะจับอย่าปล่อย
พี่จับไว้นะครับจับไว้นะครับจับสองมือครับจับสองมือครับพี่จับสองมือครับ
จับ
จับน้ำไว้นะครับ จับไว้นะครับ น้ำยกสูงแล้วนะครับ
เก็บผ้าด้วยนะครับ ยกผ้าเลยครับ
จับน้ำ
ยกได้ยกเลยครับ น้ำยกได้ยกเลยครับ
ที่ข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ
ยกได้ยกเลยนะครับ น้ำยกรอเลยครับ ยกสูงๆครับ
จับของถวายหลวงตาเลยครับยกของถวายหลวงตาจับของครับ จับไว้นะครับจับไว้เลยนะครับ
พี่ขยับออกมาหน่อยครับ ใกล้รถนะครับ
ไม่ถวายปัจจัยนะครับไม่ถวายเงินนะครับ จับน้ำไปเลยนะครับจับน้ำไปนะครับ
ยกน้ำรอเลยนะครับ ยกถวายเลยครับ เอากระเป๋าออกด้วยครับ
เร็วเลยนะครับรถหลังติดนะครับ ยกน้ำขึ้นสูงหน่อยนะครับ ยกน้ำขึ้นสูงเลยนะครับยกน้ำขึ้นรอแล้วนะครับ
เนี่ย
ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไลฟ์เข้าเขตจังหวัดลพบุรี
บอกว่า บอกมาเลย
ขออนุญาตปิดเบรกแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสาธุบุญกับทุกท่านนะฮะเดี๋ยวรออีกหนึ่งช่วงนะครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับ
ช่วงจังหวะที่จะเข้าสู่จังหวัดลพบุรีนะครับสาธุบุญกับทุกท่านครับสาธุครับ